นายช่างทั่วไปที่เขาทำกัน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
งานที่เห็นทำที่เป็นลานนี่ก็คือ
อืม อืมใช่ใช่ค่ะ
ทั้งหมดก็คือเราเราทำด้วยด้วยฝีมือเราทั้งหมด
ปู่ดูรอบๆวังปู่นะคะ
คุณลุงเป็นงานพวกนี้มาจากไหนอะครับ ทำ
เขาเรียกว่าถูทักลักจำอะนะเป็นภาษาอีสาน ก็คือจำเข้ามา ดูก็ทำ เห็นเขาทำให้ดูแล้วก็ดูแล้วก็ทำตาม เนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ยนั่งทำอะไรครับพี่นั่งทำอะไรพี่
อ๋อผมนั่งมองร้าน
พี่ไม่ทำงานเหรอพี่พี่มีงานทำเปล่า
เออรอให้ลุงสัมภาษณ์ไปก่อน
แล้วพี่ไม่ตามผมมาเหรอ
อ๋อไม่ตามครับผม ผมกินข้าวแล้วผมก็สิกัน ทำธุระของผมก่อนแล้วเนาะ
พูดถึงเรื่องครูพักลักจำนี่คือ เอ่ออาชีพทุกอย่างของคุณลุงเลยหรือเปล่าฮะ
มันเป็นอาชีพทั่วไปที่คนเขาทำกันมันมันเหมือนกับว่า งานเชื่อมเหล็กก็เป็นงานเชื่อมของของช่างที่เขาทำเกี่ยวกับงานเชื่อมอะนะ ถ้าเป็นงานก่อสร้าง มันก็เป็นงานอีกแบบรูปแบบหนึ่งแต่เราก็สามารถทำเองได้หมด ถูกทักรับจำกันถึงว่าเราเราจำเข้ามาแล้วก็มาทำมาปฏิบัติ
แต่ก่อนที่จะสร้างที่นี่นี่คืออาชีพคุณลุงเดิมคืออะไรอะ
เกษตรครับ
เกษตรปลูก
ผมชอบงานเกษตรชอบทำไร่ไถนา
เอ่อแป๊บนึงครับพี่พี่พี่อย่าโดนอย่าอย่าอย่าโดนดีกว่าอย่าชนดีกว่าเออ เอ่ออาชีพเดิมคืออะไรนะฮะ
ก็ทำงานเกษตรครับผมชอบทำงานเกษตร
เกษตรนี่คือปลูกอะไรบ้าง
ทำนา ปลูกต้นไม้ ทำนาปลูกต้นไม้เนี่ยพืชที่เรากินได้พวกหมากพวกอะไรพวกมะละกงมะละกอพวกเนี่ยแหละทำหมดแหละเราทำกันหมดแต่ทีเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นของฝั่งของพี่หนึ่งเมเดนะ เนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยเนี่ยเราแบ่งเป็นแปลง แปลงนี้ยาวไปถึงนู่นเลยถึงสวนยางเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นของเขา ของผมที่มาซื้อครั้งแรกคือตรงนี้ แค่เขตนี้ลงไปนู่นเลย ในโซนนู้นฝั่งนี้ที่เป็นฝั่งที่ผมพัฒนาของผม แต่ส่วนนี้เป็นของเขาเพิ่ง เพิ่งจะมีอ่าผู้ใหญ่ใจดีท่าน ท่านซื้อไว้ให้เป็นสมบัติของปู่ปาริจิตนาคราช เพิ่งจะได้พื้นที่ด้านนี้มา
แสดงว่านอกจากหลวงปู่แล้วมีแผนในอนาคตจะขยายตรงนี้อีกมากกว่านี้ใช่ไหม
โอ้ถ้ามีทุนมันก็ต้องอยากได้ครับถ้ามีทุน
สร้างสร้างอะไรบ้างฮะยกตัวอย่าง
หมายถึงว่า
ที่เป็นไปได้
ครับพื้นที่ก็พื้นที่ตรงนี้มันก็จะเป็น วังปู่ปาริจิตนะเนาะวังปู่ปาริจิตนาคราชก็อยากจะ ทำให้มีพญานาคทั้งสี่ตระกูลขึ้นมา ตามความเชื่อนะ ก็อยากจะทำให้ให้เกิดพื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นพื้นที่ที่มี อ่ามีรูปแบบของ วังพญานาคอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะมีองค์ ครับปู่ยศสุวรรณาคาเนี่ยเห็นไหมครับองค์เล็กเนี่ยก็คือแล้วแต่เราจะทำ
Okay, you
เป็นเป็นอ่าลักษณะ ของของ
Swap it round. Let's get him talking about that.
พญานาคในแต่ละ
Sorry.
Let's swap round so you can point at it.
อ๋อให้ลุงเดินหันหน้ามาตรงนี้
อ๋อ
Because I just want this framed, yeah?
โอเค โอเค อ่า เมื่อกี้ ถึง
Start that again.
ถึงไหนนะฮะ
ก็คืออยากจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นเหมือนกับวังพญานาคจริงๆคือออกแบบออกแบบตามจินตนาการของเรานะว่าเราอยากจะทำขึ้นมาเป็นแบบไหนเนี่ยอย่างด้านหน้านี้ก็จะทำเป็นบ่อน้ำพุเพราะว่าองค์ปู่จะต้องมีน้ำมีอะไรด้วยนี่คือจินตนาการที่อยากนึกอยากจะทำแต่ก็จะต้องปรับปรุงพื้นที่ส่วนองค์ปู่ยศเนี่ยเราเรานำมาตั้งแต่อันนี้จะเป็นนาคนาคอีกอีกตระกูลหนึ่งคือเจ็ดสีของตระกูลปู่ศรีสุโธจะเป็นสีเขียวนาคสีเขียวทีนี้
How does it make
ส่วนขององค์ปู่จะเป็นตระกูลวิรูปักษ์
How does it make him feel?
ตะกี้จะพูดถึงอะไรนะฮะ อ๋อสุดท้ายแล้ว
อ่าพญานาคทั้งสี่ตระกูลครับ
อ่ะ
ครับที่ที่เราอยากจะทำก็จะดูตามประวัติของพญานาคที่ที่ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะอยากจะทำให้มันเป็นอย่างนั้น
ประวัติที่ว่าคือ
คือมันเป็นประวัติของพญานาคทั้งสี่ตระกูลที่มาจากดินมาจากอะไรที่มันเป็นเป็นประวัตินะผมก็เลยอยากจะทำจินตนาการให้พื้นที่มันเป็นเป็นพญานาคทั้งสี่ตระกูลที่ที่มาอยู่ด้วยกัน
โอเค
When when people come to visit, how does it make him feel? Does he feel proud? Does he feel happy when people come to visit and they see it? How does he feel when he sees that?
เดินไปช้าๆด้วยกันก็ได้นะ
ครับ
เวลาที่คนนะคนท่องเที่ยวเข้ามาไหว้มาสักการะเนี่ย คุณลุงรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าเราเราไม่ได้ศรัทธาเรื่องพญานาคอยู่คนเดียวเหมือนกับว่าคนทั่วโลกเขาก็ศรัทธาเหมือนกันเพราะว่า เอฟ ซี บางทีมาจากต่างประเทศเนี่ยก็เป็นคนไทยด้วยเป็นต่างชาติด้วยอย่างต่างชาติเขาจะเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกับดราก้อนเหมือนมังกรอะไรพวกนี้คนจีนคนอะไรเขาจะอย่างนั้นไม่ใช่แค่จีนนะแถวยุโรปเขาก็มีเหมือนกันแต่มันไม่ใช่พญานาคแต่ก็เป็นลักษณะเดียวกันเหมือนกับคนเขาไม่ได้ว่าศรัทธาแค่แค่คนไทยมันมีทั่วโลกที่มีเรื่องแบบนี้นะครับ
คุณลุงว่ามองพญานาคเป็นสิ่งที่สากลเลยจริงๆ
ผมเชื่อเรื่องเรื่องพญานาคเพราะว่าผมเชื่อว่าพญานาคเนี่ยอยากมาบวชเป็นเป็นพระตามตำนานพระพุทธเจ้าพญานาคอยากมาบวชเป็นพระพญานาคอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาผมก็เลยเชื่อว่าพญานาคมีจริงมันถึงมีเรื่องเล่าขานแบบนั้นเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้นะก็เลยศรัทธาในองค์พญานาคมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปบังคับให้ใครมาเชื่อเหมือนเรานะเพราะว่าคนคนที่เขาเชื่อเรื่องพวกนี้มันเกิดจากจิตของเขาที่อยู่ในตัวของเขา
ใครเป็นคนเล่าเรื่องพญานาคให้ฟังครับแต่เด็กอลินหรือเปล่าผมเดา
ตั้ง ตั้งแต่เด็กๆนะตั้งแต่เด็กๆก็จะอยู่กับหลวงปู่หลวงตาอย่างเงี้ย จะอยู่ชอบชอบไปอยู่กับพระ อ่าพระเกจิแบบเราเราเป็นเด็กอะเนาะเด็กโปโลแบบเด็กบ้านๆอ่ะ เพราะผมเกิดที่นี่เกิดที่บ้านบางเยี่ยมเนี่ยอยู่ที่เขตอำเภอวานรเนี่ยอยู่บ้านพ่อ ก็คือตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ก็ทำไร่ไถนาปกติผมเองก็ไป ไปเรียนเรียนเสร็จก็ ตอนเย็นมาก็ไปอยู่กับหลวงตาอยู่กับพระอยู่ในวัดอยู่อะไรก็ไปเห็นรูปภาพอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะ ก็เลย ก็ดูในตำราด้วยแหละดูในตำราในในตำราเรียนมันก็จะมีเรื่องพวกนี้ด้วยเรื่องพระพุทธศาสนาเรื่องพญานาคต่างๆมันมี
ตำราเรียน
ใช่ครับ
ตำราเรียนเช่น
เพราะว่ามันจะมีชั่วโมงของชั่วโมงของ กราบไหว้เกี่ยวกับ ไหว้พระไหว้อะไรมันจะมีตำราตรงนั้นอยู่
อันนี้ผมที่โรงเรียนหรือว่า
ที่โรงเรียนครับที่โรงเรียนแล้วก็ไปดูที่วัดด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น
แล้ว อยากรู้
คำว่าถูทางลักจำของผมก็คือผมจะชอบแบบตั้งแต่เด็กคือชอบชอบไปดูนู่นนี่นั่นแบบว่าอะไรที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็อยากเห็นเราอยากรู้อยากเห็นมันเด็ก เด็กที่ไร้เดียงสานะอยากเห็นนู่นเห็นนี่อันนี้มันคืออะไรนู่นคืออะไรก็อยากจะถามเขาไปเรื่อยๆนะ
คุณโรงเรียนโรงเรียนที่ไหนเล่าเรื่องโรงเรียนให้ฟังได้ไหม
โรงเรียนที่บ้านวังเยี่ยมครับ อยู่บ้านเกิดเลยผมเรียนจบแค่ป หก เองนะประถมศึกษาปีที่หก ไม่ได้จบปริญญาตรีเป็นเขายังไม่รู้เลยว่าปริญญาตรีคืออะไรใบใบปริญญาตรีเป็นยังไงเสือ เป็นกระดาษ เอ สี่ ใช่ไหม ที่มีใบลายเซ็นของอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หรือเปล่ายังไงที่คอยกำกับว่านี่เธอผ่านหลักสูตรนี้แล้วนะใช่ไหมเมื่อก่อนครูสมัยก่อนไม่ ไม่ได้จบเอกนู่นเอกนี่เหมือนสมัยนี้นะ เมื่อก่อนคุณครูคนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติเนี่ยเขา เขาอ่า
สำหรับคลิปนี้สวัสดี